สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม วันนี้เราผมอยู่ฉะเชิงเทราครับ เจ้านายมาตีกอล์ฟนะครับ นี่ก็อยู่ในช่วงเปิดหมากนะครับ เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ สีขาวขึ้นเบี้ยคู่มาตีเบี้ยคู่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ม้ามาแล้วหุบเรือหนึ่งตานะครับ ปู อืมปูสามนะครับ ปูเบี้ยสามไปเลยนะครับ วันนี้ เล่นแบบรัดรูปหน่อยนะครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มใส่ม้าปักไปหนึ่งทีนะครับ กินมากินกลับมาหลบ เบี้ยขอไข่นะครับ ด้านปีกขวาบ้างนะครับ พอเบี้ยยันขึ้นมาก็ตีเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ เป็นเกมไวนะครับอ่ะโคนขึ้นมาเอาไงดี ขยายม้าดีกว่าไหมครับ ขยายม้าไปทางด้านปีกขวานะครับ ไปครับ ขยายม้าขึ้นไปนะครับ สีขาวตีเบี้ยคอควายขึ้นมานะครับก็ จังหวะนี้ก็คงต้องกินกันแหลกนะครับนะครับ เราก็จะใช้เบี้ยนอกนะครับ ด้านขวามือกินเข้าไปก่อนครับ แล้วก็กินเข้าไปอีกนะครับ จังหวะนี้ก็คงต้อง ถอยม้านะครับ ถอยม้า ถอยม้ากลับมาที่เดิมครับ สีขาวก็น่าจะชิงครองเรือนะครับ เอาเรือมาต่อเราแน่ๆนะครับ ถอยม้าครับ ต่อเรือจริงๆครับ หุบเรือครับ หุบเรือหนึ่งตาครับ มาคุมเบี้ยไว้ก่อนครับ คุมเบี้ยสีขาวโดนไล่ ไล่มาไล่ไปครับ มาไล่กินโคนเรานะครับ จับโคนครับก็ทิ่มเบี้ยสกัดไว้ก่อนนะครับ ถ้ากินมาเราจะใช้โคนกิน หรือไม่ก็ใช้ม้ากินไล่นะครับ ไม่กินนะครับ ไม่กินก็ ขยับขุนมาครับนะครับ ขยับมาตากดเลยนะครับ เราจะมาเก็บขุนนะครับ เข้าป้อมทางด้านขวามือนะครับ สีขาวด้านโคนขึ้นมาก็ขึ้นขุนครับ ไม่ต้องไปสนใจใยดีนะครับ อ้าวต่อโคน อืม กิน มาขึ้น โดนลุกเรือปิด ซ้อนเรือ ก็คงไม่มีเรือเล่นกันครับ โอเคครับ ไปครับ เอาม้าขึ้นไปจับเบี้ยไว้ก่อน ครับ ม้าของสีขาวจะได้ขยับขยายได้ลำบากนะครับ ไปครับ ถ้าไม่ดีเราก็ยังได้ ผูกเบี้ยได้ อ้าวลุกครับ ลุกเอาเรือปิดครับ เรือมาอีกลำหนึ่งก็ซ้อนเรือเหมือนกันครับ ก็คงต้องกินกันหมดนะครับ เรามาปล่อยให้คาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต่อเรือ วันนี้เราเล่นหมากบกกันครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้ ในใจผมตาต่อไปนะครับ สีขาวจะเดินอะไรก็ช่างเราจะเดินโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ถอยมาก็ขยับขุนหนึ่งตา ขยับขุนมา อีกตานะครับนะครับ ขยับขุนมาตรงกันนะครับ คุมเบี้ยกลางสองตัวไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็คงต้องกินนะครับ กินลูกไปหนึ่งที สีขาวคงต้องใช้ม้ากินนะครับ เราจะถอยม้าไปผูกเม็ดนะครับ ก็โคนขึ้นแล้วก็ถอยเม็ดแล้วก็เอาม้าขึ้นครับ ไปยืนในตำแหน่งม้ามังกรนะครับ ม้ามังกรม้าซ้ายนะครับ <coughs> เอาม้ากินครับ ถอยม้าครับถอยม้าถอยม้ามาผูกเม็ดไปก่อนครับเม็ดจุดอ่อนครับ สีขาวเดินมาก็ปักโคนขึ้นไปนะครับไล่ม้าไปหนึ่งทีถอยเม็ดอีกหนึ่งทีนะครับ หรือว่าจะบุกขึ้นไปเลยถอยดีกว่าครับนะครับ ขึ้นไปก็เบี้ยเขากิน เบี้ยแล้วก็เป็นเบี้ยซ้อนก็ไม่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มาขึ้นไปครับ ถอยโคน ถอยโคนก็ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ ตีเบี้ยคู่นะครับ ถ้ากินมาก็กินกลับเป็นเบี้ยคู่นะครับดันโคนขึ้นมาก็เสริมเม็ดครับเสริมเม็ดขึ้นไป นะครับ คงต้องเดินมาไปทางริมกระดานจับเบี้ยไว้นะครับ เดินมาไปจับอืมทำไมเราไม่เดินไปทางขวาครับทางขวาเราได้กินเบี้ยฟรีๆนะไม่เป็นไรครับไปครับ คิดน้อยไปหน่อยนะครับลุกเป็นหนึ่งทีนะครับอ่าหมุนม้ากลับมาครับ หมุนม้ากลับมาเข้าต่อโคน ก็ สิบนิ้วยังรู้พลาดนะครับนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับบางทีก็ ไม่ละเอียดรอบคอบนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต้มจังหวะเมื่อกี้นะครับมาไปยืนอยู่ตำแหน่งโคนเมื่อกี้เนี่ย ตำแหน่ง จอจานเนี่ยสวยมากเลยนะครับดีกว่าริมกระดานนะครับ ถอยม้ากลับมาจับโคนจะกินเราให้เป็นเบี้ยแตกแล้วก็ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ลุกไปหนึ่งทีถอยโคนก่อนดีกว่าไหม ถอยโคนก่อนนะครับ โคนขึ้นมาก็หมุนม้าใหม่อีกรอบนะครับ ทำเรื่องง่ายนะครับให้เป็นเรื่องยากนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ เสียดายเหมือนกันครับก็ไม่เป็นไรครับ ต่อโคน ต่อโคนไม่เอาครับถอยม้ามาผูกนะครับ ก็ยืดเยื้อยึกยักกันนิดนึงนะครับ จังหวะนี้ขยับคุณนะครับ ไม่ให้ม้าของสีขาวได้ขยายมามาปั่นป่วนนะครับ มาถอยกลับนะครับ เราก็น่าจะต้องหมุนม้าเหมือนกันครับ หมุนม้าครับม้าหมุนหมุนม้าครับ สีขาวหมุนม้าเหมือนกันครับแล้วก็หมุนขึ้นไปอีกครับจับโคนครับ อ้าวโคนกินเบี้ยเราเลยนะครับกินโคนเราก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ตัวก็ พอๆกันนะครับแต่ตำแหน่งนะครับได้เบี้ยสูงถึงสองตัวนะครับ มีเบี้ยสูงหน้าเม็ดแล้วก็เบี้ยสูงทางด้านปีกซ้ายเขาเรียกว่ามูเบี้ย เบี้ยสูงสะกดทับนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ ถอยม้ามาครับ มาคุมตาเบี้ยไว้ก่อนจับไว้ก่อนครับ จับเบี้ยเหมือนเดิมนะครับไม่ให้ม้าของสีขาวได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับก็ จังหวะต่อไปก็คงต้องใช้ม้าตัวซ้ายมือนะครับหมุนนะครับ หมุนขึ้นไปก่อนครับ หมุนกลับลงมานะครับ โยนม้าไปต่อก็จะกินกับเราหรือเปล่านะครับโยนม้าไปต่อครับ กลับกินเม็ดครับอ้าวจังหวะนี้กินม้านะครับ ได้ทีนะครับกินลุกไปหนึ่งที ขุนไปไหนครับขุนไปไหนอ้าวจังหวะนี้ลุกไปทางขวามืออีกหนึ่งที กินเบี้ยฟรีครับ เสริมขุนขึ้นไป ทีนี้ขุนขุนของสีขาวลงบ่อครับเราจะทำยังไงนะครับ ลุกลุกเขาก็ติดม้าเอาถอยมาครับ กลับมาตั้งลำใหม่นะครับเพราะว่า ขยับคุณครับ หมุนม้าครับตอนนี้เวลาไก่เก้าฟ้าเป็นรองถึงถึงสองนาทีกว่าเกือบสามนาทีนะครับก็ สีขาวเดินไวมากนะครับโยกไปโยกมานะครับไม่ทำอะไร เราก็จะทำยังไงดีครับ หมุนม้าครับ โดนลุกหนึ่งทีก็ถอยกลับครับ ถ้าขุนลงมาเราจะลุกนะครับ คือเป็นห่วงเบี้ยทางด้านปีกซ้ายด้วยนะครับเอาม้ามาในตำแหน่งนี้ก็ ขุนม้ามากันขุนก่อนนะครับอ้าวกินสองหนึ่งกินเลย หงายครับ จังหวะนี้คงบีบไม่ยากเลยนะครับก็เอาเบี้ยหงายกลับมา เอาเรือลุกเป็นไอ้ม้าลุกไปหนึ่งทีขุนตามขึ้นไปทางด้านปีกขวาเฉียงๆหน่อยอ้าวโอเค ก็เบี้ยถอยกลับมารุกนะครับเอาขุนตามขึ้นไป เอาเบี้ยไปขัดไว้ หมุนหมุนม้าหมุนม้าหมุนม้าครับหมุนม้าในตำแหน่งนี้ก็ลุกไปหนึ่งที ขยับขุนตามเข้าไป ผูกเบี้ยก็ลุกไปหนึ่งทีเอาเบี้ยขัดไว้ เม็ดก็กลับมารุกนะครับ อ่าเบี้ยฟรีหนึ่งตัวเรากินเบี้ยก่อนดีกว่าไหม กินเบี้ยก่อนดีกว่านะครับกินลุกไปหนึ่งที เอาลุกไปหนึ่งที เอาเบี้ยตามเข้าไป เอาขุนตามเข้าไป เอาเบี้ยลุกหนึ่งที เอาหงายเบี้ยอืมจริงๆเอาขุนบีบก็พอนะครับขุนบีบก็ ตายแล้วครับเพราะเบี้ยตรงมุม ทีเนี้ยกลายเป็นท่ายากเลยเบี้ยมาขัดไว้ ก็ไม่เป็นไรครับเอา ม้ามาล็อกไว้ จับเม็ดในตัวนะครับ เวลาจะหมดคิดไม่ทันนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ เอามาเบี้ยมากินเอาเม็ดมากินเลยครับกินกินกินเบี้ยก่อน โยนเม็ดมาก็กินครับนะครับ เอาม้าไปคล้องไว้ เอาม้ามาล็อกไว้ <coughs> เอาขุนเข้าไป เอาถอยเบี้ยกลับมา ก็เหลืออีกสี่สิบวินะครับเอาเบี้ยไปล็อกไว้ จังหวะนี้โยกไม้หนึ่งทีครับอ่าเอาเบี้ยลุกครับ แล้วก็เอาขุนลุกนะครับเอามาลุกนะครับจนเรียบร้อยนะครับก็ จนสวยงามนะครับ ลุกตำแหน่งนี้เหลือเวลาอีก ยี่สิบห้าวินะครับก็จนก่อนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อ่าคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ไก่ข้าวฟ้าน้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านเสมอครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ